เก็บไว้ในตู้เซฟแน่เลย
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะส่วนมากแกจะเอาออกมาจากเซฟ
ผม เนี่ยผมหยิบดูเลยผมรู้เลย
ค่ะ
องค์องค์สองสองสามองค์ที่แล้วอยู่ในตลับ
ค่ะ
อยู่ในตลับทอง
ค่ะ
แต่อันเนี้ยองค์นี้นะอันนี้อยู่ในตู้เซฟ
ค่ะ อืม
ไม่ได้ใส่ทองด้วยซ้ำพอซื้อขายผ่านถูผ่านตาไปนานๆไปหยิบพระขึ้นมาบุ๊กจะรู้เลยว่าพระเคยเลี่ยมมาไหม
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
เคยเอ่ออยู่ในตลับ
มีตลับไหม
เปิด เลี่ยมกันน้ำหรือว่าเป็นแค่ตลับทองอย่างเดียวหรือว่าอันนี้อยู่ในแค่อยู่ในเซฟหรืออยู่บนหิ้งพระ
อ่า
คือวรรณะของผิวเขาจะแตกต่างกันจากสถานที่เก็บและก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ไอ ดี ที่ชื่อว่า S I N N ห้าห้าหกหก ย้ำนะครับ S I N N ห้าห้าหกหก ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมหน่องรอดพิทักษ์กับเซียนพระสัญจรนะครับก็มาเช่าพระกันที่ห้างซีคอนบางแคครับเมื่อก่อนที่นี่มีศูนย์พระนะอยู่ที่ชั้นสองผมก็เคยมาเดินเดินซื้อพระที่นี่ครับเพราะมีพรรคพวกเนี่ยอยู่ที่นี่กันหลายๆคนแต่ปัจจุบันเนี่ยก็ย้ายกันมาอยู่ที่ห้าง เอส ซี ตรงสายใต้นะครับกับที่ห้างพันทิพย์มามวานนะครับปัจจุบันรู้สึกว่าจะเหลืออยู่แค่ไม่กี่ร้านเองครับที่นี่เนี่ยก็สะดวกสบายดีครับใกล้รถไฟฟ้าที่จอดรถก็ เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ที่นั่งก็จะค่อนข้างจะเงียบด้วยวันนี้ก็กลับมาเยือนถิ่นเก่าอีกก็รู้สึกว่าดีใจนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมการเช่าพระสัญจรของเซียนพระหน้าตาดีนะครับว่า อี พี นี้จะได้อะไรบ้างครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เจอกับพี่เจ้าของพระนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกก็ได้พระปิดตาจัมโบ้ไปนะย้อนกลับไปดูน่าจะสัก สองสาม อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะครับพระปิดพระปิดตาจัมโบ้สามองค์นะครับวันนี้ก็ มีพระปิดตาจัมโบ้เหมือนกันนะเท่าที่ผมดูนะครับจะมีพระปิดตาจัมโบ้อยู่ทั้งหมด
ค่ะ
สามองค์แล้วก็จะมีพระปิดตาหลังเต่าอีกหนึ่งองค์นะครับโอเคเดี๋ยวขอดูหน่อย
ค่ะ
อันนี้ก็มาจากคุณลุงเหมือนเดิมเนาะ
คุณลุงเหมือนเดิมค่ะ
อ่าโอเคนะครับทำคอนเทนต์ใหม่ก็คือ เดี๋ยวผมจะ นั่งไล่ดูพระก่อนพอดูพระเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะคุยราคากับลูกค้าก่อน พอคุยราคาเสร็จปุ๊บจะต่อรองก่อนผมจะไม่พูดเรื่องอะไรพระเลยนะแล้วเดี๋ยวผมค่อยมานั่งส่องเราค่อยมาบอกรายละเอียดพระอีกทีหลังจากที่ผมจบองค์ไหนแล้วผมจะมาพูดนะเพราะว่าหลายๆคนหาว่าผมเนี่ยไปสวดพระลูกค้าไปตำหนิตีเตียนพระลูกค้าระหว่างที่ผมซื้ออ่ะเดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ใหม่ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคือบางทีส่องไปแล้วเราไม่พูดอ่ะ
ค่ะ
มันก็เป็น dead air
ค่ะ
เขาก็ไม่ชอบอีกเขานึกว่าเราไปตำหนิตีเตียนอ่ะไม่เป็นไรครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตดูพระก่อนนะครับก็อ่ะอันนี้ให้ให้ดูคร่าวๆก่อนมีจัมโบ้
ค่ะ
องค์ที่หนึ่งนะครับ จัมโบ้ องค์ที่สอง นะครับแล้วก็มีจัมโบ้ องค์ที่สาม แล้วก็อันนี้จะเป็นพระปิดตารุ่นมหาลาภหลังเต่านะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวขอดูรายละเอียดพระนิดนึงนะครับ เก็บไว้ในตู้เซฟแน่เลย
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะ ส่วนมากแกจะเอาออกมาจากเซฟ
ผม เนี่ยผมหยิบดูเลยผมรู้เลย
ค่ะ
องค์องค์สองสองสามองค์ที่แล้วอยู่ในตลับ
ค่ะ
อยู่ในตลับทอง
ค่ะ
แต่อันเนี้ยองค์นี้นะอันนี้อยู่ในตู้เซฟ
ค่ะ อืม
ไม่ได้ใส่ทองด้วยซ้ำ
อ๋อ เหรอคะ ค่ะ
โอ้เหมือนกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าเพราะอะไร
เราก็ว่าเอ๊ะ ค่ะ
อยู่ในตู้เซฟ เพราะว่าค่าฝุ่นฝุ่นที่มันขึ้นเนี่ยถ้าอยู่ในทองมันจะขึ้นอย่างนี้ไม่ได้
อืมๆ
เพราะว่าเวลาเราเลี่ยมทองนึกออกไหมมันจะเป็นสูญญากาศไง
อืม ใช่
ฝุ่นฝนอะไรก็ตกไปใส่ไม่ได้มันก็ติดกระจกอะแต่อันเนี้ยมันจะมีฝุ่นที่ขึ้นตามซอกๆเนี่ย
อ๋อ
มันเขาเรียกว่ามันเกิดจากในตู้เซฟมันจะอับมันจะชื้น
อืม
อ่าหลายๆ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 ครั้งเราอาจจะเคยได้ยินความรู้ว่าให้เราซื้ออะไรกันชื้นอ่ะ
ค่ะ
เอาไปใส่ไว้ในตู้เซฟ
อืม
แม้กระทั่งทองหยองแหวนเหวินเนี่ยพวกนี้บางทีมันก็เปลี่ยนแปลงสภาพได้บ้างนะเออมันก็เป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องมัน
ค่ะ มันมันเหมือนมีอากาศ
อ่ามันมันมันเหมือนมันอับมันชื้นอ่ะ
อา
แล้วมันวันนั้นต้องอาจจะต้องเอาอ่าพวก ถุง ที่มันสารกันชื้นอ่ะที่มันที่มันเป็นเวลาเราซื้อรองเท้ามามันจะแถมมาจากเครื่องหนังอ่ะพวกนั้นอ่ะ
อาค่ะ ๆ
อันนั้นเอาไปใส่เพราะฉะนั้นพระก็เหมือนกันครับถ้าพระเก็บเป็นองค์ๆเนี่ยแล้วไว้ในเซฟเนี่ยนานๆเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวชื้นเวลาเปิดเข้าเปิดออกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวชื้นแล้วเวลาถ้าเราปิดไว้นานๆมันจะเกิดความอับ
อืม
อ่าตู้เซฟมันอับไงมันอับได้นะ
ก็ ก็มีส่วนค่ะ
แล้วมันจะมันแล้วมันจะทำให้ผิวพระเนี่ยมันจะขึ้นเป็นรู้เลยว่าอย่างเงี้ยอยู่ในเซฟแน่นอนเดี๋ยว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 ให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆ
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าเจ็กเขาไม่ได้เอาเข้า
ค่ะ
แสดงเจ็กเขาไม่ได้เอาไปเงิน
เออ ๆ ไม่รู้เรื่องหรือเปล่า ยังบอกว่า "โอ้โฮ นี่มาแบบไม่ ไม่ได้ ท้องไปไหนหมด" แกก็ยิ้ม แกไม่ได้พูดอะไร ก็หัวเราะ
อ่าคือคืออันเนี้ยไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในทองแน่
<laughs> อา
เนี่ยดูจากผิวเนี่ยเพราะว่า ผิวผิวแบบนี้กับผิววันก่อนน่ะคนละผิวกัน
อา ค่ะ
คนละผิวกัน
จะมีเยอะ จะเป็นองค์ไหนที่แบบอันนี้ก็คงจะเอาไปใส่ทอง อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่าประมาณนั้นอ่าเนี่ยพอ
ประมาณนั้น ค่ะ
พอซื้อขายผ่านถูผ่านตาไปนานๆไปหยิบพระขึ้นมาปุ๊บจะรู้เลยว่า
จะรู้
พระเคยเลี่ยมมาไหม
ค่ะ
เคยเอ่ออยู่ในตลับ
อยู่ในตลาดไหม
เปิดเอ่อเลี่ยมกันน้ำหรือว่าเป็นแค่ตลับทองอย่างเดียวหรือว่าอันนี้อยู่ในแค่อยู่ในเซฟหรืออยู่บนหิ้งพระ
อา
คือวันหน้าของผิวเขาจะแตกต่างกันจากสถานที่เก็บ
น่าจะอยู่ในเซฟอะค่ะ เพราะว่ามีเยอะไง มีหลายองค์ค่ะ
อืม อืม เนี่ยจัมโบ้เนี่ยวันหน้าเดียวกันเลย
ค่ะ
อันนี้ดูพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอ่อเป็นพระสภาพที่อยู่ในตู้เซฟทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอ่อให้ดูว่าเพราะอะไรเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู อ่ะตอนนี้ก็ดูพระกันไปประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของพระปรากฏว่าเอ่อก็ได้เช่ามาแค่องค์เดียวนะครับก็อีกสององค์เนี่ยก็คือราคาอาจจะไม่โดนกันนะครับอีกสามองค์อีกสามองค์นะครับ
สององค์
อีกสามองค์ราคาอาจจะไม่โดนกันครับก็เลยอ่าได้มาแค่องค์นี้องค์เดียวก็คือเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะครับก็องค์นี้เนี่ยอ่าเดี๋ยวผมจะอัดคลิปแล้วก็จะบอกบอกพี่ๆเพื่อนๆด้วยว่าองค์นี้ สภาพพระเป็นยังไงนะครับก็คือเป็นลักษณะของพระเนี่ยเก็บอาจจะในในตู้เซฟนะ แล้ว มันจะมีลักษณะของเนื้อตังอิ้วเนี่ยมันปะทุปะทุขึ้นมาแล้วก็ลอกออกไปด้วย ลอกออกไปเป็นแผ่นเลยนะครับอันนี้ผมจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ผมพูดในแง่มุมของที่เป็นพระของผมเองนะครับ ตังอิ้วลอกออกไปเป็นแผ่นๆเลยนะครับ คือถ้าถ้าตังอิ้วไม่ลอกออกไปนะองค์นี้ก็ถือว่าสภาพดีนะครับแต่ว่าการเก็บรักษาในในอดีตเนี่ยอาจจะทำได้แค่นั้นก็คือว่าเก็บไว้ในกล่องเหล็กเก็บไว้ในตู้เซฟแล้วก็โดนความร้อนโดนอากาศเนี่ยโจมตีเข้าไปเป็นระยะเวลานานแล้วอย่างตู้เซฟบางทีเราไม่ได้เราไม่ได้เปิดออกมาให้มันระบายอากาศบ้างนะมันก็เป็นไปได้เหมือนกันจริงๆใครมีตู้เซฟเก็บพระเนี่ยควรต้องเปิดให้อากาศระบายบ้างหรือไม่ก็ซื้อตัวกันชื้นไปใส่นะครับ เอ่อพระเนี่ยก็ถือว่าจริงๆเนี่ยพระองค์นี้ในอดีตผมว่าน่าจะเป็นพระที่ค่อนข้างจะจะสวยเลยอ่ะเพราะว่าเนื้อเนี่ยเขาออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็มี เอ่อเขาเรียกว่าขึ้นเป็นเป็นเป็นตังอิ้วนะครับแต่พอตังอิ้วลอกๆไปมันก็เลยทำให้เห็นเนื้อใน เป็นเม็ดเม็ดมวลสารอ่ะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยคือจะเป็นลักษณะฝ้าขาวๆเนี่ย เต็มเลยครับลอกออกมา เต็มเลยเป็นขุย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 เต็มเลยครับ แล้วทำให้ตัวยันข้างหลังเนี่ยมันก็ทำให้ตัวหนังสือตัวยันข้างหลังก็พลอยที่จะไม่ชัดไปด้วยนะก็ซื้อตามสภาพรับเช่าตามสภาพนะครับ อันนี้ก็คือได้มาหนึ่งองค์ครับแล้วก็วันนี้นะครับก็มีโอกาสได้เช่าพระอีกหนึ่งองค์นะครับจากที่ร้านที่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นสามนะครับก็ลูกค้าเนี่ยเดินทางมาที่ร้านเลยก็เป็นพระรุ่นนี้ครับเป็นพระปิดตาอ่าปลดหนี้หลังยันนะนะครับก็องค์นี้เนี่ยพระเนี่ยอาจจะมีความบางไปบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังครับแต่ว่าด้วยเสน่ห์ขององค์นี้นะอาจจะขึ้นเป็นลายตังอิ้วตังอิ้วหน่อยที่เขาเรียกว่าลายเสือเนี่ยนะครับแต่ว่าพระเนี่ยมีความบางแล้วก็เป็นพระผิวหิ่งๆเหมือนกันนะครับพระลักษณะเป็นการเป็นการเก็บรักษาแบบเก่าเก็บ เก็บรักษาแบบเก่าเก็บ นะครับนิ้วมงนิ้วมือก็ถือว่าขึ้นชัดดีครับแต่ว่าก็ไม่ได้คมลึกมาก แล้วก็มีเส้นเกษานะครับแล้วก็ พระเนี่ยจะมีความบางอย่างที่บอกครับก็เลยซื้อตามหลักตามเหตุผลนี่แหละ นะครับพระอาจจะไม่ได้คมไม่ได้ตึงมากนะครับแต่ว่าก็ถือว่าสภาพก็ค่อนข้างที่จะน่ารักดีนะครับสำหรับพระองค์นี้ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ทั้งที่ ร้านพันทิพย์งามวานนะครับก็ได้พระปิดตามาหนึ่งองค์นะเป็นปลดหนี้หลังยันนะกับที่ห้างซีคอนบางแคก็ได้พระปิดตาจัมโบ้มาอีกหนึ่งองค์ครับก็สำหรับใครที่มีพระเครื่อง สายหลวงปู่โต๊ะหรือเกจิอาจารย์ยอดนิยมครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์มาได้ที่ แอท ไซน์ เอ็น เอ็น ห้าห้าหกหก ผมหน่องรอดพิทักษ์รับเช่าพระนะครับเจอกับท่านแน่ๆนะครับแล้วก็อย่าลืมครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยกดกระดิ่งก็กดให้ด้วยนะครับต้องติดตามกันใน อี พี ถัดไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ